ปัจจุบันนะครับปลูกผักให้สวยให้โตใครๆก็ทำได้นะครับผมแต่ปลูกผักให้หวานกรอบอร่อยไม่ขมทำกันได้หรือยังครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ตลาดตามหาท่านไม่ใช่ท่านตามหาตลาดนะครับผมคลิปนี้ผมจะให้มือใหม่ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับรายละเอียดอาจจะเยอะอันนี้ขอโทษด้วยนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมทั้งในประเทศไทยและพี่ๆที่อยู่ทางสปปลาวนะครับผมอ่าวันนี้ผมมาแนะนำวิธีการทำฮอร์โมนนมสดนะครับในแบบฉบับของทางฟาร์มนะครับผมทำยังไงให้ผักเราหวานกรอบอร่อยนะครับผมลูกค้าแย่งกันซื้ออันนี้ผมจะทำให้ดูนะครับเป็นวิธีที่ผมไม่กักเลยนะสำหรับพี่มือใหม่ที่ปลูกแล้วสลัดขมนะครับไม่หวานไม่อร่อยเลยเนี่ยทำยังไงวิธีนี้จะช่วยได้แล้วก็คลิปนี้ผมจะบอกทุกรายละเอียดที่ทำให้สลัดเรามีรสชาติหวานหรือผักกินใบมีรสชาติหวานกรอบนะครับทำยังไงคลิปนี้จบแน่นอนครับผมก่อนอื่นนะครับวัตถุดิบแรกที่ผมเตรียมมานะครับผมนี่ก็คือหนึ่งจุลินทรีย์ อี เอ็ม ใครไม่มีใช้นมยาคูนมเปรี้ยวพวกนี้ได้หมดนะครับถ้าไม่มี อี เอ็ม นะแต่ อี เอ็ม ดีกว่าต้องบอกอย่างนี้อ่าโอเคเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าดียังไงอันที่สองเครื่องดื่มชูกำลังนะครับผมเดี๋ยวจะเล่ารายละเอียดว่าดียังไงนะครับอันที่สาม ผงชูรสอ่าอันที่สี่ขาดไม่ได้เลยคือกากน้ำตาลนะครับใครไม่มีกากน้ำตาลใช้น้ำตาลทรายแดงได้ไหมใช้ได้แต่ถ้าดีที่สุดจุลินทรีย์ทำงานได้ดีที่สุดกากน้ำตาลนะอันนี้ผมแนะนำตรงๆแล้วถ้าเกิดว่าไม่มีกากน้ำตาลใช้อะไรใช้น้ำอ้อยน้ำอ้อยดีเหมือนกันนะประมาณนี้โอเคอันที่สี่นมสดสองลิตรนะครับผมนมจะเป็นนมที่หมดอายุแล้วนะครับจะเป็นนมจากอะไรก็ตามขอเป็นนมจืดเนี่ยเอามาใช้ได้หมดนมที่หมดอายุถ้ายังไม่มีกลิ่นเน่าเหม็นเอามาทำได้เลยอันนี้ไม่ต้องคิดมากนะครับจะเป็นนมโรงเรียนพวกนี้ทำได้หมดเพราะว่าคำถามเยอะเลยเรื่องว่านมโรงเรียนเนี่ยลูกไม่ค่อยกินหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ครับจะเป็นนมโรงเรียนก็ได้นะครับนี่เอามาทำได้เหมือนกันนะที่เป็นนมจืดนะแล้วก็ถ้านมดีที่สุดคือนมอะไรนมที่ออกจากเต้าวัวคือนมสดจากโรงงานถ้าพี่ท่านใดหาได้อันนั้นคือดีที่สุดแต่ว่าผมหาไม่ได้ <laughs> ผมก็เลยใช้เป็นนมสดทั่วไปตามร้านค้าทั่วไปนี่แหละอ่ะโอเคตามนี้วิธีการผสมเดี๋ยวผมจะเริ่มวิธีการผสมให้แล้วก็จะเล่ารายละเอียดให้ฟังด้วยว่าไอ้ที่เราเอามาเนี่ยมันมีผลดีอะไรยังไงต่อพืชนะครับโอเค อันดับแรกนะครับเทนมไปก่อนที่จริงขั้นตอนนี้ไม่จำเป็นหรอกแต่ว่าผมจะได้ไล่เรียงให้ดูด้วยว่ามันมีความสำคัญยังไงเนาะโอเคอันนี้นมเทก่อนเลยครับเพื่อการละลายที่ดี <laughs> อ้าวเหลือไว้นิดนึงไว้ละลายน้ำกากน้ำตาลในในในแก้วนะครับผมอันที่สอง ผงชูรสนะครับ ซองห้าบาทนะครับใส่ลงไปเลยนะครับโอเคทั้งหมดนะครับหมดซองเลยต่อมาเครื่องดื่มชูกำลังนะครับใส่ลงไปเลยหนึ่งขวดนะครับ อันที่สี่ อี เอ็ม นะครับไม่มีก็เอานมเปรี้ยวหรือว่าจะเป็น ยาคูอินทาเก้นได้หมดนะฮะอ่ะใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับผมอันนี้อันนี้อันที่เท่าไหร่เลย <laughs> งงไปหมดแล้วเอาเป็นว่ากากน้ำตาลแล้วกันโอเค มึนครับวันนี้มึนมากโอเคนี่เอ่อ อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของคลิปนะครับผมจะยังไม่ละลายตรงนี้แล้วกันเนาะจะได้เล่ารายละเอียดให้ฟังอ่ะทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องธาตุอาหารที่มันเกิดขึ้นในนมสดนะครับมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะฮะต้องบอกว่าอย่างนี้เรารู้ดีว่านมสดเนี่ยมีโปรตีนสูงมีแคลเซียมมีฟอสฟอรัสอ่ะผมจะยกหัวข้อใหญ่ๆแล้วกันนะไม่ไม่เจาะลึกรายละเอียดมากนะครับอย่างนมสดนี้นะฮะจะมีเรื่องของโปรตีนสูงแคลเซียมสูงใช่ไหมฮะนั่นแหละครับคือข้อทีเด็ดทีนี้เรายังงงงงกันไหมครับว่าเอ้าพืชมันกินไนโตรเจนเป็นอาหารในการเร่งโตไม่ใช่เหรออันนี้มันเป็นโปรตีนมันกินได้ยังไง เกิดจากกระบวนการหมักนะครับผมถ้าเราเอานมเนี่ยมาหมักนะครับพอเกิดการย่อยสลายเกิดขึ้น นมจะเกิดกลายเป็นกรดอะมิโนนะครับขั้นตอนที่หนึ่ง step ที่สองกรดอะมิโนจะถูกย่อยสลายอีกทีนึงจากจุลินทรีย์กลายเป็นไนโตรเจนนะครับเห็นไหมฮะมันจะประมาณนี้คนหลายคนจะงงว่าเอ้ยโปรตีนมันเป็นของคนไม่ใช่เหรอมันเติบโตที่คนไม่ใช่เหรอพืชกินได้ไหมพืชกินโปรตีนไม่ได้แต่ถ้ามีย่อยสลายเสร็จปุ๊บกลายเป็นไนโตรเจนกินได้ไหมกินได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแหละครับคือเหตุผลอ่ะเผื่อบางท่านงงคลิปนี้ผมจะให้มือใหม่ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับรายละเอียดอาจจะเยอะอันนี้ขอโทษด้วยนะฮะแล้วแคลเซียมล่ะแคลเซียมในคนคืออะไรกระดูกแข็งแรงนะครับพออยู่ในพืชผักเป็นไรกิ่งก้านแข็งแรงนะครับดอกไม่ร่วงง่ายติดผลผลไม่ร่วงง่ายนี่คือข้อดีของแคลเซียมซึ่งมีเยอะในนมนะฮะก็เลยเป็นเหตุผลที่ผมมาทำให้มาแนะนำให้ทำนะครับและกรดอะมิโนที่เกิดขึ้นในกระบวนการหมักจะทำให้พืชเราเนี่ยมีรสชาติที่หวานนะครับผมส่วนแคลเซียมเนี่ยในผักกินใบใบจะแข็งแรงคำว่าใบแข็งแรงนี่หมายถึงว่ามันจะเกิดความกรอบขึ้นนึกภาพออกใช่ไหมครับนั่นแหละประมาณนั้นเลยนะฮะหรือแม้กระทั่งนะครับเราเอาไปฉีดพ่นกับพืชที่เป็นไม้ใหญ่นะครับจะเป็นมะม่วงหรือจะเป็นไม้ไม้ผลเนี่ยจะไปส่งผลเรื่องของการติดดอกด้วยนะครับผมทำให้ดอกเนี่ยไม่มีปัญหานะครับไม่ร่วงง่ายผลแข็งแรงผลกรอบและมีรสชาติที่หวานขึ้นด้วยเช่นกันอ่ะอันนี้สำหรับไม้ผลโอเคเรากลับมาที่พืชผักสวนครัวเราก่อนดีกว่า <laughs> โอเคไปไกลแล้วจะไปไกลอีกแล้วนี่คือข้อดีนะครับผมจะไม่ลงไปลึกนะเอาหัวข้อใหญ่ๆที่เข้าใจกันง่ายๆนะครับผมอันที่สองนะครับ เครื่องดื่มชูกำลังเอามาทำไมนะครับในเครื่องดื่มชูกำลังมีน้ำตาลที่เป็นซูโครสถ้าเกิดย่อยสลายขึ้นมาก็จะกลายแบ่งตัวออกเป็นสองตัวเป็นโมเลกุลเดียวเขาเรียกว่าฟรุกโตสนั่นหมายถึงว่าพืชกินได้นะครับกินได้ทันทีโอเคแล้วก็จะมีวิตามิน บี ถ้าคนกินมันก็รู้สึกกระปรี้กระเปร่าไปอยู่ในพืชเกิดอะไรขึ้นพอพืชได้กินพืชก็มีอาการคล้ายๆกับคนจะมีการแตกรากที่ดีขึ้นส่งเสริมการเจริญเติบโตให้ดีขึ้นนั่นเองนะครับผมก็เลยเอามาเพิ่มให้นะครับแล้วก็ช่วยลดความเครียดให้กับพืชได้ด้วยเช่นกันอ่ะประมาณนี้ ส่วนกากน้ำตาลนะครับก็รู้ดีกันอยู่แล้วว่าเอามาเป็นอาหารของจุลินทรีย์ที่เราใช้ในกระบวนการย่อยสลายตรงนี้นะครับในกระบวนการหมักตรงนี้ก็คือกากน้ำตาลเป็นหัวใจสำคัญนะครับไม่มีไม่ได้เน่าเหม็นแน่นอนอ่ะโอเคทีนี้รายละเอียดที่ค่อนข้างชัดเจนที่สุดก็คือ อี เอ็ม ทำไมผมถึงแนะนำว่าเป็น อี เอ็ม นะครับ อี เอ็ม เนี่ยจะมีคำว่า อี เอ็ม คือกลุ่มจุลินทรีย์มีทั้งหมดห้าชนิดนะครับห้ากลุ่มใหญ่ๆเลยนะฮะกลุ่มที่หนึ่งอะไรครับช่วยย่อยสลายกลุ่มที่สองนะครับช่วยต้านทานโรคนะครับไปยับยั้งแบคทีเรียหรือจุลินทรีย์ไม่ดีอยู่ในดินอันนี้ช่วยได้นะครับอันที่สาม ตรึงไนโตรเจนให้เราได้ด้วยหมายถึงว่าสามารถเอาอากาศที่เราหายใจเนี่ยไปเปลี่ยนพันธะให้กลายเป็นอาหารของพืชได้ด้วยเห็นไหมครับอันนี้อันนี้เจ๋งนะสำหรับ อี เอ็ม นะครับผมแล้วมียีสต์นะครับยีสต์นี่ก็จะช่วยเรื่องเรื่องของไม่ให้บูดเน่านะครับไม่ให้บูดเน่าเสียให้น้ำหมักของเราเนี่ยคงอยู่สภาพได้นานๆนะครับไม่ให้เกิดการเน่าเสียได้ง่ายๆนี่คือในตัวของยีสต์นะครับผมแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นจุลินทรีย์ที่สามารถทนความร้อนได้เจ็ดสิบองศานั่นหมายถึงความร้อนที่สูงมากนะครับมันสามารถทำงานได้ในขณะที่ดินเราร้อนจัดหรือว่าเจอสภาวะร้อนจัดเนี่ยจุลินทรีย์ตัวนี้จะอยู่ได้นะครับเป็นห้ากลุ่มหลักๆผมไม่เจาะลึกให้แต่ละตัวนะเดี๋ยวมันจะคลิปมันจะยาวอีกนะฮะโอเคคือแนะนำเป็น อี เอ็ม เพราะว่ามันครบทุกรูปแบบเลยนะครับผมในหนึ่งเดียวก็เลยแนะนำ อี เอ็ม แล้วกัน ทีนี้หลังจากตรงนี้นะครับเราคนคนให้เข้ากันแล้วก็เอาใส่ถังไว้หมัก ใส่แกลลอนจะใส่ขวดน้ำจะใส่เป็นเป็นพลาสติกทึบใสได้หมด แต่ที่สำคัญคือให้อยู่ในร่มห้ามโดนแดด ไม่ควรโดนแสงนะครับ ให้อยู่ในที่มืดจะดีที่สุดเพราะว่าจุลินทรีย์จะทำงานได้ดีมากที่สุดก็คืออยู่ในที่มืดอุณหภูมิห้องประมาณนี้อ่าอันนี้ผมเลือกใช้เป็นแกลลอนขาวแบบนี้เพราะว่าผมมีอันนี้ถ้ามีขวดใสขวดน้ำเอามาใช้ได้หมดไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวจะพาลงลึกแล้วนะครับผมพี่ๆท่านไหนที่เป็นมือใหม่นะครับฟังให้ดีนะข้อมูลนี้สำคัญและมันสามารถไปใช้กับน้ำหมักกลุ่มอื่นได้นะครับผมอย่างกากน้ำตาลนะครับอ่ามีหลายท่านบอกว่าหมักเนี่ยห้าวันเจ็ดวันเอาไปใช้ได้เลยคือผมไม่อยากแนะนำแบบนั้นเพราะอะไรรู้ไหมครับมันมีขบวนการหลายอย่างที่ต้องการเวลานะครับเกษตรอินทรีย์คือเราการเกษตรที่เราทำรูปแบบธรรมชาติเราต้องให้เวลากับธรรมชาตินะครับอันนี้จำเป็นหลายท่านบอกว่าอ้าวนี่หมักนี่ห้าวันเอาไปใช้เลยห้าวันไปใช้จะเกิดอะไรขึ้นในกากน้ำตาลจะเขาเรียกว่าน้ำตาลซูโครสเป็นน้ำตาลที่มนุษย์กินได้นะครับแต่พืชกินได้ไหมกินไม่ได้อ้าวแล้วมันจะกินได้ตอนไหนมันจะกินได้ตอนที่เรามีการหมักและย่อยสลายจุลินทรีย์จะเข้าไปกินกากน้ำตาลนะครับผมทำให้กากน้ำตาลที่ชื่อว่าซูโครสที่มนุษย์กินได้เนี่ยแตกตัวออกมาเป็นสองอย่างคือกลูโคสแล้วก็ฟรุกโตส น้ำตาลสองอย่างที่แตกออกมาเขาเรียกว่าโมเลกุลเดี่ยวพืชสามารถกินได้ทันทีเรียกง่ายๆคือน้ำตาลทางด่วนที่เราได้ยินกันคุ้นหูนั่นแหละพืชจะนำมาใช้ได้ในกรณีที่พืชกำลังเครียดอยู่เครียดนี่เกิดจากอะไร วันหนึ่งแดดออกอยู่ดีๆฝนตกอันนี้หนาวจัดบางทีร้อนบางทีร้อนฝนตกบางทีร้อนร้อนหนาวหนาวอะไรประมาณนี้อันนี้ทำให้พืชเครียดเครียดแล้วเกิดอะไรไม่โตโตช้าหรือหยุดการเจริญเติบโตในชั่วขณะนะครับผมน้ำตาลทางด่วนจะไปช่วยตรงนี้นะครับโดยเฉพาะช่วงที่ไม่มีแสงช่วงหน้าฝนเนี่ยพืชไม่ได้สังเคราะห์แสงพืชจะไม่มีน้ำตาลน้ำตาลที่อยู่ในนี้ที่แตกตัวออกมาแล้วเนี่ยจะไปช่วยให้พืชได้น้ำตาลแทนการสังเคราะห์แสงทำให้พืชมันเจริญเติบโตได้แบบไม่ต้องหยุดชะงักนะเห็นไหมฮะนี่คือข้อดีอยากให้พี่เข้าใจหลายคนยังงงอยู่นะครับในข้อมูลกลุ่มนี้ผมเลยบอกให้ตรงๆว่าถ้าเราจะได้น้ำตาลทางด่วนที่ดีๆและมีประสิทธิภาพสูงๆต้องทำยังไงหมักให้นานขึ้นนะครับผมวิธีการนี้ผมหมักอย่างน้อยหนึ่งเดือนนะครับค่อยนำไปใช้แต่หลากหลายวิธีก็บอกให้เร็วได้ด่วนได้ผมไม่แนะนำเลยนะอันนี้ผมพูดจากเดิมบนฟาร์ม อย่าไปด่วนอย่าไปใจร้อนมือใหม่ส่วนใหญ่ใจร้อนผมเคยเป็นคนนั้นมาก่อนโอเคนะนี่คือเรื่องของน้ำตาลที่หลายคนยังไม่รู้แล้วก็พากันพลาดกันเยอะและอีกอย่างหนึ่งนะที่ปัญหาใหญ่ๆเลยนะครับใส่กับน้ำตาลไปบอกว่าห้าวันเจ็ดวันใช้ได้ น้ำตาลที่ยังไม่แตกตัวที่ยังเป็นซูโครสอยู่เอาไปฉีดพ่นแล้วโดนใบพืชทำยังไงพืชทำอะไรพืชกินไม่ได้แล้วทำไงตกค้างอยู่บนใบตกค้างอยู่บนใบแล้วมีหมอกในตอนกลางคืนเกิดอะไรขึ้นเชื้อราจะเข้ามากินน้ำตาลจะเป็นเชื้อราดีหรือไม่เราไม่รู้แต่ส่วนใหญ่เป็นเชื้อราไม่ดีทำให้เกิดราใบจุดราน้ำค้างราต่างๆอันนี้ส่งผลมาจากน้ำตาลที่ยังย่อยสลายไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เลยบอกว่าหนึ่งเดือนทำให้กากน้ำตาลมันจะสลายได้ดีสุดเราจะรู้ได้ไงว่ามันจะย่อยสลายดีไม่ดีหนึ่งเดือนน่ะได้แล้วแต่ถ้าเกิดต่ำกว่านั้นนะผมก็ประเมินให้ไม่ได้แต่ที่แน่ๆก็คือมันยังไม่ค่อยดีแค่นั้นเองนะครับอยู่ที่วิธีการใช้ เชื่อผมก็ได้ไม่เชื่อผมก็ได้ก็แนะนำวิธีตามที่ผมศึกษาแล้วก็ทำวิธีทดลองมาประมาณนี้นะอ่ะเรื่องกากน้ำตาลโอ้ยาวเลยเหมือนกันนะเนี่ย ต่อมาคือเครื่องดื่มชูกำลังนะครับผมเล่าไปแล้วเนาะรายละเอียดไม่เยอะมากแล้วก็สรรพคุณเอามาใช้แค่เฉพาะจุดเท่านั้นนะครับอันนี้ก็เลยอ่ะไม่ต้องเล่าต่อก็ได้นะครับส่วนตัวนี้ก็คือตัวที่สำคัญเหมือนกันทำไมถึงต้องนำมาคือผงชูรสนะครับผงชูรสช่วยเรื่องอะไรนะครับเรื่องของการช่วยให้พืชออกดอกได้เยอะนะครับติดดอกเยอะแล้วก็จะเป็นการติดผลเยอะนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของผงชูรสนะครับแต่หลักๆที่บอกมาคือในผงชูรสถ้าเกิดกระบวนการย่อยสลายแล้วนะครับจะมีสารตัวหนึ่งเขาเรียกว่าสาร เอ แอล เอ นะครับผมมันจะช่วยอะไรมันช่วยให้พืชไม่เครียดนะครับผมลดอาการความเครียดของพืชได้นะครับในสภาวะที่ไม่มีแดดนะครับหลายท่านถามมาไม่มีแดดทำยังไงต้นไม่ค่อยโตเลยต้นหยุดการเจริญเติบโตไปเลยนะครับทำไง ผงชูรสช่วยได้นะครับผมก็คือสารตัวนี้ที่ผมเล่าถึงเนี่ยมันจะไปช่วยให้พืชเนี่ยไม่เครียดนะครับผมทำให้พืชจะเจริญเติบโตได้อย่างปกตินะครับอย่างเช่นในช่วงหน้าหนาวนะครับหรือว่าเป็นช่วงหน้าร้อนมีฝนตัดเข้ามาอาการนี้พืชเครียดพอเครียดแล้วเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมจะเกิดอาการไม่โตนะครับจะหยุดการเจริญเติบโตไปบางทีก็เครียดเยอะนะครับจะเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่าไม่รู้ผักผมเนี่ย <laughs> อันนี้คือเลยแนะนำว่าเมื่อไหร่ที่สภาวะอากาศแปรปรวนพืชมันจะมีอาการเครียดนะครับทุกพืชเลยนะครับผมผงชูรสจึงเป็นตัวช่วยนะครับสารที่อยู่ในนี้ก็จะไปช่วยให้พืชลดความเครียดมันก็เจริญเติบโตได้อย่างปกตินะครับโดยที่สภาวะอากาศไม่เอื้ออำนวยนี่คือตัวช่วยแล้วกันนะโอเคส่วนสรรพคุณอื่นๆนะครับเยอะแยะมากมายให้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ผมมานำเสนอคืออยากให้รู้เฉพาะจุดนะครับจุดสำคัญแล้วกันนะที่ผมต้องการให้รู้เนาะและที่สำคัญอย่างหนึ่งคืออะไรถ้าพืชเครียดนะครับพืชมันจะมารสชาติไม่อร่อยการจะหยุดการเจริญเติบโตนะทำให้ทุกอย่างผิดปกติหมดเลยนะอ่าผักก็ไม่อร่อยไม่ได้หวานไม่ได้กรอบนะครับจึงเป็นตัวช่วยเห็นไหมเริ่มสอดคล้องกันประมาณนี้ผมเลยเอาตัวนี้เข้ามาร่วมนะฮะก็เลยมาบอกเป็นวิธีการเพิ่มเติมข้อมูลที่มีให้ก็มีประมาณนี้นะครับผมไม่อยากเอาข้อมูลรายละเอียดยิบย่อยเข้ามาเยอะนะครับผมเอาหัวข้อหลักๆให้ได้เข้าใจกันดีกว่านะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะอันนี้หลังจากผสมนะครับคนทุกอย่างให้เข้ากันดีๆก็เอาใส่นี้ไว้นะฮะอย่าลืมห้ามปิดฝาผมลืมบอก ไม่ใช่ห้ามปิดฝาปิดฝาได้แต่อย่าปิดแน่นนะครับเราต้องปิดหลวมๆไว้จุกที่มียางถ้าขวดแกลลอนไหนมียางห้ามใส่จุกเด็ดขาดผมเคยเจอประสบการณ์ที่มันระเบิดกลางบ้านผมมาแล้วในช่วงที่ผมทำใหม่ๆเมื่อสิบปีที่แล้วมั้งอ่านี่แหละผมใส่เข้าไปแล้วปิดฝาแน่นเลยผมก็วางไว้ตรงกลางกลางบ้านผมไม่กลางบ้านหรอกก็มุมบ้านแหละแต่พอระเบิดทีนึงทั้งบ้านเลยนะครับผมหอมนมอยู่แต่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง <laughs> มันเช็ดทำความสะอาดได้แต่ว่ามันไม่มันกลิ่นมันไม่หายก็เลยแนะนำว่าให้ปิดฝาหลวมๆใครที่มีเวลามาเขย่าบ่อยๆก็ได้นะครับเขย่าทุกวันก็ได้มันจะช่วยเสริมให้จุลินทรีย์เนี่ยทำงานได้ดีมากขึ้นนะถ้าใครทำได้ก็ทำปิดฝาให้แน่นเขย่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จแล้วก็คลายฝาออกครึ่งนึงอย่าแน่นเด็ดขาดนะครับไม่งั้นเป็นระเบิดเวลาของเราอย่างแน่นอน <laughs> ให้ระวังไว้นิดนึงนะครับผมสุดท้ายคืออัตราการใช้อัตราการใช้ใช้ยังไงนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับหรือว่าช้อนแกงผมก็ไม่รู้เขาเรียกว่ายังไงนะช้อนโต๊ะเรานี่แหละหนึ่งช้อนโต๊ะหรือสองช้อนช้อนโต๊ะเนี่ยต่อน้ำสิบลิตรนะครับหรือน้ำหนึ่งบัวก็ได้บัวสีน้ำเงินทั่วไปนะใส่อย่างเงี้ยลดตอนเช้านะครับผมวิธีการของผมผมใช้แบบนี้ผมจะไม่ฉีดพ่นทางใบนะครับส่วนใหญ่ผมจะผสมเข้ากับในบัว ตักเข้าไปในบัวผสมคนคนคนแล้วก็เอาไปลดราดเลยและมันสามารถใช้ร่วมได้ไหมใช้ร่วมกับน้ำหมักปลาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรืออะไรพวกนี้ได้หมดเลยก็อยากแนะนำเพิ่มเติมอย่างนิดนึงก็คือถ้ามีน้ำหมักปลาร่วมนะทั้งสองตัวเนี่ยนมนมสดกับน้ำหมักปลามีความเป็นกรดนะครับไม่อยากให้ใช้ตัวนี้เป็นสองช้อนเลยแล้วก็น้ำหมักปลาสองช้อนเลยกลายเป็นสี่ช้อนโต๊ะต่อน้ำต่อน้ำสิบลิตร ผมแนะนำให้เอาตรงนี้เหลือหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำหมักปลาหนึ่งช้อนโต๊ะอ่านี่เห็นไหมฮะให้ลดหย่อนเรื่องของความเป็นกรดลงมานะครับเพื่อลดการอันตรายนะครับผมถ้าเราใส่ความเป็นกรดเข้าไปเยอะหรือใส่กลุ่มน้ำหมักนี่เข้าไปเยอะจะเกิดอะไรทางดินดินจะเกิดการไม่สมดุลขึ้นนะครับผมทำให้มีความผิดปกติทางดินทำให้มีพืชมีปัญหาได้ด้วยเช่นกันอันนี้เป็นข้อควรระวังที่ปลายๆนะครับไม่ค่อยเกิดแต่ให้รู้เหตุผลไว้ว่าทำไมถึงไม่ควรใส่เยอะถ้าอยากให้เยอะให้บ่อยแต่ให้น้อยนะครับให้ทุกวันก็ได้แต่ว่าให้ปริมาณที่ผมว่าเนี่ยอ่ะอันนี้ได้ไม่มีปัญหาต่อพืชแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับผมถ้าทำบ่อยนะอ่ะตามนั้นแต่อย่าใส่เยอะก็พอโอ้ยลืมบอกไป แล้วฮอร์โมนไข่ล่ะเราเขาว่าเอามาผสมกันได้ไหมอ่าเอามาผสมกันกับฮอร์โมนนมสดแล้วหมักได้ไหมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ข้อเสียมันมีถ้าเอาไข่มาผสมเมื่อไหร่มันจะเสียไวมันจะไม่ได้เก็บไว้ได้นานนะครับก็เลยแนะนำว่าถ้าทำแยกได้ดีถ้าจะใช้ร่วมกันจริงๆก็เอามาผสมกันตอนใช้อันนี้คือดีที่สุดแล้วกันนะโอเคอ่าแล้วลืมบอกฮอร์โมนนมสดเนี่ยเก็บได้นานแค่ไหนเก็บได้เป็นปีคำว่าเป็นปีนี่หมายถึงว่าเราจะต้องเอาฮอร์โมนนมสดเนี่ยไปเติมกับน้ำตาลจากที่เราใช้ประมาณนี้นะครับมันบวกลบได้นะปริมาณน้ำตาลเนี่ยอย่าไปซีเรียสมากนะครับไม่ต้องไปซีเรียสว่าอุ้ยกลัวจะทำไม่เท่ากับผมไม่จำเป็นก็ประมาณนี้แหละใช้ประมาณนี้ก็เพียงพอนะครับจะมากกว่านี้จะน้อยกว่านี้นิดนึงก็ไม่เป็นอะไรถ้าเมื่อไหร่ที่เราจะทำการเก็บไว้นานๆครบสองเดือนให้ใช้น้ำตาลครึ่งหนึ่งของปริมาณที่เราหมักในครั้งแรกเติมเข้าไปในฮอร์โมนนมสดของเรานะครับก็คนเหมือนเดิมแล้วก็มันจะเกิดกระบวนการหมักขึ้นอีกรอบหนึ่งนะอันเนี้ยแต่ทีนี้ก็มีข้อข้อห้ามนะครับมันจะสอดคล้องกับข้อที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้คือเรื่องของน้ำตาลตกค้างที่ใบคือถ้าเราจะทำการเก็บนานๆแล้วเติมกากน้ำตาลเข้าไปเราจะต้องแยกอันนี้ออกมา แยกออกมาไว้เพื่อใช้ในช่วงที่เรารอการหมักของตัวนี้นะครับไม่ใช่ว่าเอ้ยเราจะเก็บนานๆแต่ที่เราจะมีต้องใช้ประจำอยู่เราเอาน้ำตาลไปใส่ปุ๊บคนคนๆเสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้นน้ำตาลก็ยังไม่แตกโมเลกุลอ่าเห็นไหมก็กลับไปที่เดิมจึงบอกว่าให้เอาที่เราหมักก่อนหน้านี้ออกมาไว้สำรองก่อนเพื่อเราจะใช้ส่วนที่อยู่ตรงนี้จะเก็บนานเท่าไหร่ก็ว่ากันไปแต่ทุกสองเดือนต้องมาทำวิธีการนี้เพื่อไม่ให้มันเน่าเสียอ่ะแค่นี้เองนะครับผมถ้าเกิดว่าเราจะเก็บนานนะใครจะทำวิธีการแบบนี้หรือว่าหมดแล้วทำขึ้นมาใหม่อันนี้ก็แล้วแต่วิธีการแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนแล้วกันนะครับผมแต่จะบอกว่าการหมักกลุ่มต่างๆเนี่ยยิ่งสองเดือนขึ้นไปจะดีขึ้นเรื่อยๆนะอันนี้บอกตรงๆนะการย่อยสลายหรือการแตกตัวของธาตุอาหารต่างๆพวกนี้มันจะได้ดีขึ้นมากขึ้นนะครับผมก็เลยแนะนำว่าอ่ะอย่างน้อยๆที่น้ำหมักของผมทุกอย่างที่ทำขึ้นนะครับผมผมจะหมักอยู่ที่สองเดือนบวกขึ้นไปนะครับยกเว้นน้ำหมักปลาผมต้องหมักสองปีเท่านั้นประมาณนี้เองนะครับผม ลืมอีกเทคนิคนึงนะครับผมนี่เป็นการให้น้ำนะผมลืมบอกไปด้วยว่ามีวิธีการนี้ด้วยนะครับคือเราจะต้องงดการให้น้ำหมักนะครับก่อนการเก็บเกี่ยวทุกชนิดเลยนะก่อนการเก็บเกี่ยวอยู่ที่ห้าวันนะครับในห้าวันนี้นะครับเราจะทำการอัดน้ำนะครับคำว่าอัดน้ำเยอะๆนี่ไม่ใช่ว่าเราให้น้ำเช้าหนักๆเลยแล้วก็ตอนเย็นหนักๆไปเลยซะทีเดียวไม่ใช่นะครับวิธีการดีที่สุดก็คือการให้น้ำตอนเช้าแล้วมาตอนเที่ยงมาตอนบ่ายสองและตอนสี่โมงเย็นถ้าทำวิธีการประมาณนี้ได้ให้น้ำบ่อยๆแบบเนี้ยผักเราจะมีอาการหวานนะครับทุกชนิดเลยนะอย่างเช่นคะน้าหรือสลัดหรือกวางตุ้งต่างๆจะมีรสชาติที่หวานขึ้นจะทำให้พืชผักสวนครัวของเรานะครับที่เป็นกลุ่มกินใบนะครับมีรสชาติที่หวานแล้วก็จะมีเรื่องของ ความเป็นฉ่ำน้ำนะครับเวลากินมันจะอร่อยมากนะครับพี่ๆท่านใดนะครับมีข้อสงสัยเรื่องของการทำเกษตรคอมเมนต์ผมมานะครับผมจะตอบทุกคอมเมนต์อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับผมใครอยากรู้เรื่องอะไร ผมอยากให้ทุกคนได้จริงๆนะครับในสิ่งที่ผมมี ผมไม่รู้ว่าผมพูดอะไรได้หมดหรือยังตอนนี้นะครับแต่ว่าที่แน่ๆผมให้ด้วยใจจริงๆ อยากให้เกิดขึ้นกับบ้านเราเมืองเราจริงๆว่าการเกษตรปลอดสารพิษน่ะมันทำได้จริง ๆ ไม่ใช่ว่าเป็นการมโนขึ้นมานะครับผมหลังจากการทำมาหลายปีผมก็รู้ว่าอ่ะมันเป็นเรื่องจริง ก็เลยอยากให้พี่ๆทุกคนได้นะครับใครมีคำถามก็ถามผมอยู่ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมใครจะให้กำลังใจก็ยินดีมากในคอมเมนต์นะผมชอบมากเลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ